การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนางคณสรัน ตันวัฒนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอุบมุง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายสพฐ สพป.อุดรธานีเขต 1 และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำแผนงานและริเริ่มและพัฒนาซึ่งปฏิบัติตามแผนการมีส่วนร่วมในมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การริเริ่มในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบท องค์ประกอบครบถ้วน มีการพัฒนาหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม และจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่ทันสมัย เหมาะกับสถานการณ์ ให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตร 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โรงเรียนบ้านอุบมุงกำหนดแนวปฏิบัติและนิเทศกำกับให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างสื่อและวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูมีการออกแบบการเรียนรู้ การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการศึกษาบทเรียน Lesson Study Plan Do See ซึ่งเป็นการจัดทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านอุบมุง สนับสนุนงบประมาณส่งเสริมการอบรม พัฒนาตนเอง และระบบสนับสนุนด้านเทคโนโลยี ส่งเสริมให้ครูมีการนำสื่อผลิตสื่อ นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้มากขึ้น พัฒนาการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้สื่ออยู่เสมอ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีการสังเกตชั้นเรียน สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน การเปิดชั้นเรียนหรือ Open Class และเปิดชั้นเรียนออนไลน์ ดำเนินการนิเทศภายในที่สอดคล้องกับคู่มือการนิเทศภายใน ซึ่งใช้ความเป็นกัลยาณมิตร 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอุบมุงมีการพัฒนาแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูวิเคราะห์ผู้เรียนพัฒนาการการจัดการเรียนรู้ของตนเองอยู่เสมอ และมีวิจัยในชั้นเรียนหรือวิจัยหน้าเดียวเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ครูจัดทำประเด็นท้าทายที่มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย และสอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 บริหารจัดการสถานศึกษาด้านวิชาการ งานบุคคล งบประมาณ บริหารทั่วไป ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านอุบมุงมีการดำเนินงานการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน มีแผนปฏิบัติงานประจำปี มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วม และบริหารจัดการกิจการบ้านเมืองที่ดีอย่างเป็นธรรมาภิบาล 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านอุบมุงมีคณะกรรมการนักเรียนจากการมีส่วนร่วมของนักเรียน พร้อมทั้งส่งเสริมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน พร้อมทั้งจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามกระบวนการ 5 ขั้นตอน มีคณะกรรมการนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้าน และให้ทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และมีการส่งเสริมกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์ในการพัฒนา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงานและโครงการ รายงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงานประจำปี พร้อมทั้งการจัดทำคู่มือการนิเทศภายใน มีแนวทางในการพัฒนาครูที่ชัดเจน ร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ที่ใช้แนวคิดการทำงานในเชิงริเริ่มพัฒนา ซึ่งใช้วงจรการบริหารแบบเดมมิง PDCA และรูปแบบการบริหารงาน PMO Model การนิเทศภายในที่เป็นระบบ มีแนวทางร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านอุบมุง มีการประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งประชุมชี้แจงความเข้าใจกับผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีโครงการกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาผู้เรียน กระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู และคุณภาพในการจัดการศึกษาของโรงเรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการให้บริการและระบบสารสนเทศที่ดีและทันสมัยเข้าถึงได้ง่าย พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่าย และผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการร่วมกับชุมชนและท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นผ้าป่า เงิน หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องที่ได้รับการบริจาค มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายแหล่งเรียนรู้เพื่อบริการชุมชน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา การบริหารการศึกษา สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นผู้นำแลกเปลี่ยนในการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการนำความรู้และประสบการณ์จากการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้มาปรับคู่มือการนิเทศภายใน การวิเคราะห์และสร้างแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครู เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ที่เหมาะสม ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาแนวทางการนิเทศภายในด้านการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ โดยใช้เว็บไซต์ส่วนตัวของครูโรงเรียนบ้านดบมุง ผลปรากฏว่า ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. นักเรียนร้อยละ 80.18 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 2. ครูร้อยละ 100 ได้รับการสนับสนุน ส่งเสริมปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะของครูโรงเรียนบ้านดุบมุง 3. สถานศึกษาได้แนวทางการนิเทศภายใน ด้านการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะของครูโรงเรียนบ้านดุบมุง เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 2. ครูได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ผ่านเว็บไซต์ส่วนตัวของครูโรงเรียนบ้านดุบมุง 3. สถานศึกษาได้แนวทางการนิเทศภายในด้านการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ผ่านเว็บไซต์ส่วนตัวของครูโรงเรียนบ้านดุบมุง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านดุบมุง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบาย 3 ดี 4 รู้สู่ 3 สุข การบริหารดี การสอนดี และการนิเทศดี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรเขต 1 ตลอดปีงบประมาณ 2567 จึงขอเข้ารับการประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายจำนวน 3 ด้าน 15 จุดเน้น เพื่อขอรับเกียรติบัตรและโล่รางวัลผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีผลการประเมินในรอบที่ 1 ได้รับผลการประเมินจากคณะกรรมการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2567 โดยได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ในด้านการบริหารดี ด้านการสอนดี ด้านการนิเทศดี การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงนึกถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย